โอ้ย เฮ้ยวันนี้เราจะไปล่าสัตว์กันดีกว่าผมล่าสัตว์ในเกม Roblox ผม ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูล่าสัตว์ด้วยเนาะ ไปเล่นเกมล่าสัตว์กันดีกว่า โอ้ยก็ น่าจะเป็นเกม ฤดูฆ่าสัตว์นะ ให้ค้นหาส่วนต่างๆของวิทยุด้วยเดี๋ยวลดเสียงก่อน โอ้โหวันนี้มาเพื่อนๆเต็มเลยผม เฮ้ย โอ้โหค่ะ เราจะไปฆ่าหาฆ่าสัตว์กระโดดเรา อ๋อลืมครับผม เอาละครับวันนี้ไปอยู่กับผมที่ซันเดบิชนะผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Season Hunter กันนะครับผมวันนี้เราจะมาฆ่าสัตว์นะผมนะครับผมวันนี้เราจะมาฆ่าสัตว์กันนะผม ก่อนที่จะไปครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยผม ไปถ้ากดแล้วไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่า อ้าว มันมืดเลยจังอะ เพื่อนของใช่ไหม โอเค เพื่อนมันไม่ทำอะไรอ่ะ เขาบอกว่าให้เรามาล่าสัตว์ผมนะภารกิจแรกของให้เราล่ากวางผม มืดชิบหายผม อะไร Kill Monster Black Form ผมเอ้ย เดี๋ยวบอกแล้วว่า เราไม่ได้มาล่ากวางอ่ะ หรือว่า เราจะมาล่า ปีศาจ นั่นไง เสียง ท่านผู้ชม แหลก โอ้ยโอ้ยโหลดผีเฮ้ยเหมือนผมเห็น อะไรอ่ะควันอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นไง ควาง เรนเดียร์ โอ้ย โอ้ย เอาลืมควักมีดออกมาท่านผู้ชม มันเล่นยังไงมันเล่นยังไงอ๋อ โอ้ แตกก็ผม โอ้ยเช้าวันใหม่ครับผม เรามาอยู่กันที่ป่า ภูเขาหิมะฮงกงห่างไกลครับ ผม แหมชื่อป่าก็ โอ้โห ว้าวเราจะไปสำรวจและหาของเพื่อไปล่ากวางกันดีกว่านะครับผม ตรงนี้บ้านใครไม่รู้ผมบ้านกระต๊อบใครไม่รู้ผมเฮ้ยเราเจอท่อแล้วผมไม่เอาผมเพราะเรามีมีดแล้ว เรามีเครื่องดื่มชูกำลังด้วยผม กินแล้วดียันชาติหน้าผมกินกระท่อมด้วยผม มีแต่แบตโอ้ยยา first aid นะผมโอ้ยการล่าสัตว์ทำไมเราต้องมียาด้วยครับ แม่ เดี๋ยวมีรถด้วยผมทำไมเราขับรถชน ขับรถไม่ได้อะ โอ้อะไรวะ เดี๋ยวครับผมทำไม รู้สึกว่าโอ้คนเยอะอยู่นะ โอเคเราจะไปหาของกันดีกว่าผม กลางคืนกำลังมาแล้วเฮ้ยมันเร็วจังอะ มันแสงมันโอ้โหอยู่พระอาทิตย์ โอ้ แสบตาซะเหลือเกินดู ที่เราลองขึ้น tower กันดูผมว่า tower อาจจะมีของดีและของดีเด็ดอยู่ตรงนี้ก็ได้ผม ถ้าเราตกเราน่าจะตายหาเลยผม เพราะกินจะสมจริงเกินผม สงสัยแสงหัวผมน่าจะบังตาผู้คนด้วยนะครับ เฮ้ย เจอท่อแป๊บนึงแล้วผมเอามาใช้ก็ได้ผม แล้วเราเอามาใช้ทำไมอ่ะ ในเรื่องเราก็มีมีด ทุกคนครับ โหแม่น้ำสวยมากเลยผม เป็นจุดแหล่งตกปลาที่ดีผมอาจมีปลาเมกาโลดอนฉลามเมกาโลดอนอยู่ตรงนั้นก็ได้ผมปีศาจ ไปหันหน้าสีดอน เฮ้ยได้ไงตึง ป้า พังปีศาจ เสียงเพลงนี่ เราร้อนจริงผม มันน่าจะให้ทำไอ้นี่นะครับผมให้เรา เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เพื่อนเหรอ แล้วเราจะไปอยู่ในตรงนี้ เดี๋ยวฝรั่งเขาคุยกันอะไรกันไม่รู้ เฮ้ยนั่นไง ไปเร็ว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 เฮ้ยนั่นไง ควาง มือควางมีหลายหัว ทุกคน โอ้โห ควางตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเราต้องช่วยเขาอ้าว โอ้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  ชุบก่อนนะผมเอ้ยมีการชุบเพื่อนด้วยว่ะ เฮ้ยควางมาควางมาควางมา เดี๋ยวกูรักษาคน เอา ด้วงเอ้ย ทุกคนครับมันมุดดินหนีไปแล้วอะ ทำไงต่อ เราใส่ต้องรอมันโผล่ขึ้นมาใหม่ผม นะครับ นี่เราไปหาของกันดีไหมเฮ้ยยังไงมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เมื่อกี้เห็นมันอยู่ตรงนี้ เพื่อนมันหาได้ป่ะเพื่อน ทำไงต่อ เฮ้ยนี่ไงอยู่ข้างล่าง โอ้ยโอ้ย เฮ้ยไปเร็ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เกมมันเล่นยากจัง เฮ้ยเพื่อนมีปืนด้วย หยิบมีดขึ้นมาดอท โอ้ยมันเล่นยังไงวะ เล่นไม่เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวช่วยเพื่อนกันครับ อ้าว ชนะแล้ว ชนะแล้วโอ้เก่งเกิน โหรอบนี้เรามาล่าสัตว์กันในถ้ำครับ โอ้ย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากมาล่าสัตว์ผมก็มาล่าได้ที่เกมนี้ผม อะไรอะ Season Hunter ผมอุ้ยดู ล่าสัตว์ผมเป็นการล่ากวางที่สนุกเมามันจริงๆผมซึ่ง ถ้าผมเล่นเป็นน่าจะสนุกกว่านี้นะครับผมพอผมเล่นไม่เป็นผมเห็นเกมแบบ นึกว่าเกมผีผมมาเล่นดูผมแต่ไม่ใช่ผมเป็นเกม ล่าสัตว์นะครับ ถ้าใครอยากมาเล่นก็ลองมาเล่นดูได้ผม Season Hunter ผม ก็สนุกใช่เล่นผมสำหรับใครอยากเป็น นักล่าสัตว์ผม สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ